กึนท่านได้นลน่มมงสัมโมงับสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิร์ตสุขสุขคนตอนนี้บราเ่นไส้กับอยู่ที่นาเช่นท่านเนาะนาเช่นท่านอุดอ่อนท่านส้มคือว่านี่กับเป็นการกลับมา ประเทศไทยครั้งที่สองนะท่านผู้ชมเดือยขำด้วยเหตุผลสองอย่างเนะาะท่านผู้ชมตอนนี้ก,ก็คือหนึ่งมาเข้ายาบกลับมาอีกเนะาะท่านผู้ชมแต่ก็มีพี่น้องหลา้ยๆายคนเนาะอยากเห็นบาวเม่นไส้มาทายคลิปเมืองอุดรหรือว่าทายคลิปในประเทศไทยให้เบิ่งอีกเนาะเพราะว่าบาลเม่นไส้กบไปกับสองสามวันเนะาะท่านผู้ชมก็ู้สึกว่าเฮายัางบ่ท่าน ไทยโภบเนาะท่านไปครบท่านผู้ช้มข้าวปลามาอีกเนาะแล้วข้าวปสิจีไยในเขตจังหวัดอุดรให้ทุกคนในเบื้อง่อนเนาะแล้วข้าจังสีไปที่กรุงเทพท่านพระส้มก็วันนี้ข้าวปลาจีผ้าท่านผู้ชมยางเลาะอุดรกันเนาะท่านผู้ชมแต่วันนี้ข้าวปลาผ้าทำพระส้มยางเลาะชมเมืองอุดรเนาะ จนหอดเวลาที่เฮาจะข้นรถเนาะเพือนาจะคำคำอะ่รเฮาจะได้ข้นรถไปสู่กรุงเทพเนาะตอนนี้เฮากลับมาหอดที่จังหวัดอุดรเสือนาเส้นท่านเนาะตอนนี้เือเป็นหางที่วันไงที่สุดในอุดรเส้นทัานอุดรเนาะเดี๋ยวเฮายางเลาะสมเมืองน้ำกันทางสม แต่ก็เดินบาร์เมนไซ้กับชิเปห้ากินเผากันเนาะซื้อไกอยากกินเผาแล้วเดี๋ยวข้อสียางไปทางนี้เนาะทางมุ่งส้มนี่ข้อสียางออกไปจากนาเส้นทานอุดรนี่เนาะยางคือใกล้ชูฝุ่นข้างนาก็บชิเป็นสถานีรถไฟเนาะข้างนากับิเป็นสถานีรถไฟ เป็นข้างหน้าเขาก็สีย่างไปซื้อเป็นสถานีรถไฟนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะที่ในตัวเมืองอุดรธานีส้มทือว่าในส่วงนี้กับอนทางว่ามีความคึกคืนเนาะที่ในช่วงที่ว่าเวลาสีม่งแรงๆเนาะในช่วงที่ว่าใ้ร้ยายคนกำลัง เลิกงานหรือว่าเลิกโรงเรียนเนาะเลิกโรงเรียนของนักศึกษาเนะะาะเพากภาษียางไปทางพุ้นเนาะทือว่าทางนาั้นกสษมีทางเกมีทางสถานีรถไฟแล้วก็ติดกับเขตห่างยูนิท้าวนาะทานรุ่งสมทือว่าเป็นบอลที่ว่าหน้าเที่ยวหน้าเบิง่งหลาย ในจังหวัดอุดรน,นี่ก็คือว่าจังหวัดอุดรน,นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายบอนเนาะให้เข้าเลือกไปบร,ร,ริวาจิเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางความทั้นสมัยกับนีเนาะเป็นหางเป็นเป็นหางไปหน้าสถานที่ที่ว่าแบบช้อปปิ้งเน,ะเนะาะท่านผู้ชมกับนี่สอง สองสามบอนเนาะหลายบอนเนะาะธรรมสมนีหลายบอนหลักการสถานที่แหล่งท่องเที่ยวธรรมาศาสตร์ทางวัฒนธรรมก็มีเนาะบอกว่าจะเป็นวัดคำสโนโดเนาะหรือว่าจะไปลองแพที่หนังผ่านเนาะจะเป็นแพแบบลองตำตำอ่างน้ำเนาะอ่างน้ำผ่านทรรมสุสมพอไม่ใช่เกิเไปเลย สุดยอดเลยบอลคักคับอยู่บอลแถวทางน้ำผ่านเนาะถือว่าถือว่ามันเป็นแพ่เนะาะแล้วเพิรนกรเฮ็ดให้ลองเขาไปในแถวกลางน้ำเนาะแล้วกันนีเคืออัติว่าเพิ่์กไปเสิร์ฟอาหารแถวแพ่น้ำผ่านคือว่าสุดยอดเลยจะเป็นบรรยากาศในจังหวัดอุดอรคือว่าอุดอรนี่ก็เป็นเมืองใหญ่เนาะ ทั้งหนาระชเิเป็นห่างเนาะเป็นหน้างโู้่าเป็นตลาดยังเนาะเป็นตลาดเนาะทั้งหนา เดชานูุสมทั้งหนาเขาก็จะเป็นสถานีรถไฟเนาะแต่เราแม่ใส่กัสิไปจองตัวรถไฟไว้ก่อนเนาะและ้วพาทุกคนมาหาย่างเราพาทุกคนสม้มหล,ย,ลยบอนเนาะยู่ในเมืองอุดรเนี่เขามีเวลาอยู่สี่หาสมมงเนาะถือว่าสี่หาสโมงนี่ยกหายทุกคนเลยเนาะ ตอนนี้ฮอก็อยู่ที่นาสถานีรถไฟอุดรเนาะฮอาซีเดินไปทางนี้ท่านผู้ชมทางนี้นนอาจะแมนทางไปยูนิเทาเนาะหนาจะเป็นแมนทางไปหางยูนิเทาาเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมอย่างไปชมสํากันเนาะทางนเนาะ คือว่าเรามีเวลาอยู่ประมาณประมาณอยู่สองสัโมงเนาะท่านผู้ชมประมาณสองสัโมงว่าสิพาท่านผู้ชมไปส้มน้องประจักษ์เนาะแต่รู้สึกว่าเรตลาหอ่อน้าจะบอกพ่อเนาะหยัดเวลาบอกพ่อท่านผู้ชม ก็เลยสิบวัด้ไปขอสิาพาทุกคนย่งางเขาไปส้มในเขตนี้ก่อนเขตย,ยินิเทาเนาะหางยินิเทาจะถือเป็นหางไงเนาะหางไงแล้วก็มีครบทุกอย่างเนาะเพระว่าจะเป็นอาหารการกินอาหารการกินรอเรเือ คือบอนช้อปปิ้ง bon เนะาะคือมีครบเนะาะอยู่ในห้างอยู่ในาวเลยก่อนเดี๋ยวเราไปขาวเข่าเบลืองกันเนาะไปเล่ากับได้ซุ้งผมไม่มากาจานผู้ชส้มใส่หมอมาอ้อม กับมาเท่นี้สิไปไปย่างไปได้ไกลกว่าเก่าเนาะโอทำสมตัวหางยืนในท่าใหญ่เลยทำสมเป็นตึกบบ่อหลายสัตว์แต่ว่าเป็นหางที่ว่ามีพื้นทีที่ว่าหญ่เนาะือว่าเหายางเหล่คือว่ามีหลายอันให้เหา ได้เบิ่งได้ส้มกินข้าวนอะอเพื่าเป็นหางทีวาการตกแต่งคลายคคือกับหางวิวมออยู่เล่าเนาะทามลูส้มสามารถเรื่อว่าคือปันได้แต่ว่าเป็นหางทีวาโบรบาณส,สั่น,นทำแบบ ก็จะยูนิทาวทางผู้ชมเดอนเน็ก <laughs> โซนหนูที่ว่าอาหารการกินหลายอย่างเลยเนาะบอลเมนใส่เกดสีหาสือ่โอโมกินกินก่อนเนาะกินยางต่อฮากินข้าวเหนียวหมูปิ่งกันทัผส้มบอลเมนใส่กินแนวอื่นกับบอลอีม,นอมเมนาะกินเขาเนาะเกดสีอีมบอลเมนใส่ ท่าไหร่วงละสิบข้าวเหนียวเท่าไหร่สิบาสบาทเป็นสามสิบเ<า>่อร์กเลยเนาะอาหารการกินเป เอาเพื่อนจะคล้ายดีเนาะเาสืส่อไข่กินกันน,นี่ก่ะทีเป็นโซนของกิน uni, อยู่ในยูนิเทลเนาะท่านผู้ชมคือละสิบนะคะสิบแผงหนะะึ่งค่ะทาโกยากิมาแล้วจ้าจ อ้ันไก่อน้คะา้าแ่แ้วมแต่ขอาเป็นตะกินเนาะยอ่อยูดอนไม่ต้เต็มไม่เลยแม่เลือกได้หมด่แต่ข้งหนาแซบหนาอร่อยเนาะยูดอนทานสมตลาดของกินยูนิเทาได้ิไหมคะ ยาห์ซีย,ยังเขาในเนาะพาทุกคนเขาไปเบิ่งอันนี้ทำส้มพาทุกคนเขาไปเบิ่งในห่างยูนิิาวเท่านะแอร์เย็นสบายกลับ <c oughs> มา โอ้หานทองคล <laughs> ายสตรอเบอรเล็ตย <laughs> ต่ยี่นหางยี่นเท่ามันจะมีโซนบอล นางกินเนาะรอเปีนใไส้กะลืมเนาะสื่อของกินก่อนเนาะลืมไปว่าอยู่ข้างในมันมีบ่อนนางกินเนาะรอเปีนใไส้กับบริมานี่จะสามปีปลายแล้วท่านผู้ชมเกิมาแต่สมัยบ่ท่านเคยมีโควิดเนาะ ท่ายางออกจากโซนนี้ก็มีอีกเนาะมัจะมีเป็นตึกเป็นตึกเนาะนี่ให้่ายางดอกสวยงามขนาดทานผู้ชมเบื้องนั้นก็สิเป็นสวนสาธารณะเนาะเป็นแบบว่าจีนเลยน่าจะไปบ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวาทางศิพปะทางท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันไปเดินหน้าเบิ่งบอลน,นีกแล้เนาะทางผู้ชมโอ้ถ้าเป็นกลางคืนน,นจะจะโอเคเนาะและกลางคืนเนะาะทางศิพปะทางส้มยังมาเบิ่งอีกนะหนึน่งเนาะโอ้โหมันจะมีหลายโซนทางส้มในเขตบทางยินดีเท่า สวยงามเนาะการงขันเนาะโอ้โหโอ้โหทั้ทงหนาจริงนี่การแสดงของวัยรุ่น,นอีกเนาะมีการแข่งขัน น่าจะมีการแข่งขันเต้นเนาะโอ้โห,โหมากมืเันดลเีนีไยโอ้โสดีขนาดทางส้มมากมันนี่ในส้มในส้มการเต้นฟรีแล้วนี่เน้ลรียมีหลายทีม,ท,มทานงมเดืออมา ถ้าเปลี่ยนแข่งเนาะนีขาเจ้ากำลังสอบนะโอ้โหโ,หโอ้โอีเนาะทำส้มมีเวทีให้ข้าเจ้าได้แสดง,หงเหระครับมีหลายทีมเลยนี่แค่รุ่น12ปีกับมีเนาะ ้ขาบขนาดไฟลุ่นขเขาจมีความตื่นเล่นเนาะที่จะกราสแสดงออกจบดีขนาดว่ามันนี่ไ้เห็นการแข่งขันการเตะข้อง,น,งน้อง เปนมีเวทีใ <hertz> ห้ประกวดเนาะเพื่อมีหลายทีม <forcé> ที่เขาแข่งไว้นี่เอ่อตเห็นหลายอย่างเลยเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งนํากัน Thank you